สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่องไม่มีอะไรดีนะครับ <laughs> ก็อยู่กับช่องไม่มีอะไรดีนะครับ อยู่กับช่องไม่มีอะไรดีใช่แล้วผมมันไม่มีช่องดีๆไงแบบให้คนอื่นมาดูไง อันนี้ผ้าอ้อมอ่ะฮะ ทำอะไรอ่ะ อ๋อให้เอาอาหารไม่ได้อาหารหรอกเอาไอ้นั่นแหละไอ้ตัวในตู้เย็นอ่ะในประตูตู้เย็น เปิดปุ๊บ ทุกคนก็จะเห็นไอ้นี่ไงตัวเป็นไอ้เด็กเหี้ยนั่นต้องให้เด็กเหี้ยนั่น มาเลยคุณหนูมาเลยคุณหนูไอ้เด็กเหี้ยมึงกินไปดิไอ้เด็กเหี้ยมึงจ้องตากูเหรอไอ้สัสกูตบให้คว่ำเลยไอ้เด็กเป็ด โอ้กินแล้วยิ้มโอ้โหขี้ด้วย ไอ้นี่มันก็โอ้โห มึงยิ้มหวานเลยนะไอ้เหี้ยกินนมแล้วมึงเฟี้ยวบอกว่าวะ มันก็โดดจันโคมเม่งเลย หมันไส้มึงลงตะโคกไปดิ เหี้ยกูหมันไส้แต่ชาติบางก่อนนะมึงอะลงไปดิ มึงลงไปดิมึงอาบน้ำขี้ไปด้วยมึงอะไอ้สัสมึงลงไปดิไอ้เหี้ย กวนตีนกูเหรอมึงลงไปดิไอ้เด็กเป็ด มึงจ้องหน้ามึงจ้องหน้าโอ้มึงยิ้มนะโอ้โหดีใจมึงได้ลงโถส้วมใช่ไหมนะ กูพาลงดิ กูพาลง กูปิดให้ด้วยมึงลงนะมึงลงดีนะมึงลงโถส้วมดีนะนั่นแหละยิ้มอีกไอ้เหี้ยแม่งลงโถขี้แล้วมึงยังยิ้มอีกมึงดูนะคนดูมึงเอกตาดูนะคนดูมึงยิ้มแป้นเลยดูนะ มามองอื่นละแน่แน่ยิ้มใหญ่เลยโอ้เอ้ย เอาปากเหวอมึงอยู่งี้นะ มึงอยู่นี่นะมึงอย่าไปไหนไอเด็กกระโปรงมึงอยู่นี่นะ มึงอย่าไปไหนนะขอร้องเดี๋ยวกูขี้เกียจตามมึงอ่ะโอเคนะ โอเคหยิบผ้าอ้อมปุ๊บมันก็จะหายไป กูว่าเลยเด็กเป็ดมึงจะเดินไปไหนเหี้ยเอ้ย มึงจะหายไปไหนเรามึงอ่ะไอ้พอตโต้จริงเลยเนาะเอาไปกูจะเปลี่ยนให้มึงเนี่ยมา ถึงเวลาไปนอนก็ไปนอนนี่ไอ้เด็กเป็ดมึงไปนอนดิไอ้เด็กเป็ด ห้องไหนนะห้องนี้นั่นเหรอ มันมีแมวอ่ะลองเข้าไปดูดิ อ๋อมันไม่ใช่ดิมันเป็นรอยแมวเปล่าๆโอเคนะครับทุกคน มึงนอนซะไอ้เด็กเหี้ย อ่าฮะอ่านหนังสือ แล้วกูจะนั่งไงเนี่ย มา ให้ไอหาไออ่านให้ไอแล้ว อ่านหนังสือนะครับอ่านหนังสือเจ้าชายและเจ้าแมวอ่ะฮะ ครั้งหนึ่งไอ้ข้ามชายฝันไปยังเดินแสนไกล ด้วยดาวมือดำเหมือนนะเหมือนวัวเหมือนหัวเจ้าชายกลับไปจนมีเจ้าแมว เข้าตัวเจอสาวกลับแล้วเจ้าแมวพูดด้วยว่า พวกเขาเดินผ่านประตูเสียงร้องกุ๊ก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 ไม้พวกนี้สิ พวกเราเดินผ่าน ทางเดินน่ารักดูได้สิไม้สิ พวกเขาเดินผ่านน้ำสวยงามน้ำสวยงามดูน้ำที่ เอาข้ามแล้วเอาไป แต่เจ้าชายไม่ชอบอะไรวะแต่เจ้าชายไม่ชอบและเริ่มต้น เปิดทันที อ่าฮะเปิดทันทีแล้วรถและความไม้ถึงใบพวกมันออกไป เขาก็ลายทุกอย่างเพราะว่ามันไม่สนุกเจ้าแมวเจ้าเมาเองด้วยความกลัว ข้ามทำอะไรวะอ่านไม่ทันไหนที่มึงจบแล้ววะไวเกินไปเปล่า อ๋อมึงนอนแล้วไอ้เด็กเหี้ยเออมึงนอนแหละดีไอ้เด็กเหี้ยเดี๋ยวมึงก็จะตื่นไงกูปิดประตูให้ด้วยอ่ะ รอพ่อแม่ ดูอะไรดูทีวีจ้ะ มันจะมีให้ดูทีวีตรงเนี้ยมันจะมีให้ดูทีวีตรงเนี้ยเอ้ย เอ้ยเจอแมวอ่ะเจอแมว โอเคนั่งนั่ง อ้ายนอนนอนดูทีวีหน่อยกันคอยแม่ คอยพ่อแม่กลับมาเลี้ยงเด็กคนนั้นอ่ะเออแค่นั้นแหละ ก็จบครั้งแค่นี้เอาไม่เดี๋ยวมีเด็กมันมีเด็กมาเว้ยเดี๋ยวเด็กมันวิ่งมาแบบผีหลอกอะไรเงี้ย เขียนว่าน้องไปดูนี่น้องหายไหมวะ มันดูจากทรงน้องหายแน่กูว่า นั่นไงกูว่าเลยไอ้เหี้ยน้องหาย พาน้องไปนอน ใช่ใช่ต้องพาน้องไปนอน แล้วมึงไปไหนของมึงอ่ะเมื่อกี้ไอเด็กกันไอ้นั่นน่ะกูหามึงแต่เมื่อกี้อ่ะกูไม่ต้องทำหน้าเศร้าเลยไอเด็กอีมันไส้แม่งเอ้ย จะพาไปนอนกูไม่พามึงไปนอนนะกูพาไป อบนี่มากูจะพามึงไปอบนี่นี่ เข้าไปด้วยไอเด็กเปรตเอออยู่ในนั้นไป กูไปแล้วจ้าทิ้งมึงอยู่ในนั้นแหละ <laughs> เอายิ้มยิ้มดีใจโอ้โหดีใจเหรอดีใจเหรอมึงอยู่ตู้เย็นไปเลยไอ้เหี้ยมึงอยู่ตู้เย็นไปเลย เด็กเหี้ยมึงอยู่ตู้เย็นไปเลยมึงไม่ต้องออกมามึงนอนที่ตู้เย็นอ่ะอย่าตายปะ กูแถมเลยเอาปิดประตูใส่หน้าด้วยอ่ะ อยู่ไปเลยในตู้เย็นอ่ะอยู่ไปเลยไม่ต้องออกมาแค่นั้นแหละอยู่นั่นไปเลยเด็กเหี้ยอยู่ไปนั่นแหละ ไม่ต้องมากวนกูแค่นั้นแหละกูไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย กูปิดห้องเลยมึงอย่าขึ้นมานะไอเด็กผีเหตุ โอ้กูสงสารเด็กโอ้แม่งเดี๋ยวมันก็ร้องไห้เราแบบร้องไห้แบบจะไปนอนอะไรเงี้ย โอ้รำคาญเด็กว่ะโอ้เด็กมันขี้ซนอ่ะทุกคนน่าจะรู้นะ จะพาไปนอนดีแล้วคนเดี๋ยวจะพาไปนอนดีแล้วปิดประตูด้วยเดี๋ยวมันเข้าไปขี้นี่นี่ ปิดประตูก่อนปิดประตู โอเคปิดให้หมดไปคืนห้องนั้นทุกคนนะ จะพาเด็กนี่นอนนะครับทุกคนน่าจะไหวนะทุกคนดูทำหน้าเศร้าอีกไม่ได้เล่นไอ้สักทีนี้อีมันไส้มึงจริงๆเลย โอ้มึงนอนนะเว้ยมึงไม่ต้องเอาเงาอ๋ออ่านนิทานใช่ไหม โธ่ อะไรเนี่ย อ๋อมึงเอาเป็ดใช่ไหมเอาไปเลยเป็ดอะ มึงเอาเป็ดไปดิไอเด็กนี่มึงอย่าเรื่องมากเอาไปเป็ด เอาไปกูให้มึงแล้วมึงไม่หยิบมึงไม่หยิบเองนะไอเด็กเชี่ยมึงไม่หยิบเองนะ เอามึงให้กูนอนด้วยกันไหมกูโดดถีบยันโคมไปเลย เอาปิดประตูแล้วไงต่อทุกคน ที่ถูกในอะไรวะ ต่อตามบิกกี้นะครับทุกคนต่อตามบิกกี้เลยต่อตามบิกกี้เลยนะครับ รู้สึกว่าให้เอานมในตู้เย็นนะเดี๋ยวรีบไปถึงตอนหน้าหนาวหุงข้าว รีบๆนะครับ โอเคไปรีบพาเด็กนี่ไปนอนเดี๋ยวมาลงมานี่เดี๋ยวโอเคนี่ก็จะขี้แตกโอเค รีบวิ่งรีบวิ่งแล้วก็โยนใส่ซะ เอามันก็จะหายไปนู่นเรารีบวิ่งดีกว่าเรารู้ไง โอเคไปถึงอ้อเสร็จ ขึ้นไปนอน แบบคือเรารู้ไงมันไวขึ้นไงเราแบบนั่นน่ะโยนทิ้งไป อ่านนิทานนั่ง โอเค เราอ่านแล้วนะครับทุกคนผมจะน่าจะไปไวๆนะครับผมอ่านแล้ว โอเคจบแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากครับทุกคน โอเค ผมอ่านแล้วไง <laughs> รีบก่อนนะมันคลิปมันนาน โอเครีบมานั่งดูทีวีรอพ่อแม่ไอเด็กนี่โอเคมา อุ๊ยตื่นแล้วกู มา มันมีชื่ออะไรอยู่เนี่ยไม่รีบไปดูเด็กก่อนเลย ว่าเด็กหายแน่ว่าถูกทรงเด็กหาย นั่นกูว่าแล้วเด็กหายนั่นเออตามแผนไงไม่ได้เห็นหรอกเพราะว่าคนนั่นจะเห็นแหละเพราะว่าผมเอาไอ้นั่นมา ลงคลิปใหม่ เราค่อยตัดคลิปเอาง่ายไม่เป็นไรหรอก โอ้ทำหน้าบูดหน้าเหมือนเที่ยอะไรก็ไม่รู้ทำหน้าบูดโอเค ปึ๊บเอากระต่าย โอเคเอาไป กระต่ายมึงให้มึงนั่นน่ะมึงเอาไปก่อน โหโยนทิ้งเหมือนหมาเลยเวน เอาแมวไหม เอาแมวชอบเว้ยเอ้ยนี่มันดีจริงๆเลยแมวมันก็ชอบนี่วะ เอาพวกนิทานมันอยู่ตรงไหนวะ นั่งไงต่ออ่ะทุกคน อ๋อแล้วก็ใส่ได้มึงชอบจริงๆพวกแกะพวกอะไรเงี้ยมึงชอบวะ แล้วเป็ดอ่ะ เอาเป็ดมันก็ชอบโอ้ตอนแรกกูมามึงไม่เอาวะกระต่ายเอาไหม เชี่ยใส่ได้หมดเลยทั้งกระต่ายทั้งเชี่ยใส่ได้หมด เอาไงดีวะเอาอะไรใส่อีก มันมีหมากพุกเนี่ยเอาวะเอาไป ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่นั้นแหละ โยนเต็มที่ผมใส่ไป ผ่านดูวิธีหน้าไฟแล้ว <laughs> หน้าไฟอ่ะ อะไรไฟอ่ะ ดูอะไรไฟปิดไฟอ่ะเลย จานเอาฮะจานอะไรต่อ อะไรของเขาอ่ะมันบอกว่าอะไรไฟวะเดี๋ยวไปดูดิ อะไรอ่ะไฟเอาน้ำบนแน่เดี๋ยวดูน้ำบนก่อนเช็คไม่ได้เช็คห้องเลย น้ำบนก็ไม่ได้เช็คห้องนี้ห้องนี้ อันนี้ เสียไม่มีอะไรใช่ไหม มีหนังสือนี่เจ เอ้าเจรับห้องรับนี่น้ำบนเนี่ยห้องรับนี่ อาฮ่าเสร็จกูนี่เสร็จกูแล้ว เราอะไร ก็ขึ้นนี่ครับ กระซีน ขึ้นมาแล้วไงต่อ เฮ้ย เฮ้ยผมไม่เคยเล่นนะด้วยเนี่ยโอ้โหของจริงอะครับ อ่ะ ต่อครับต่อ cutscene เลยต่อ cutscene เลยฮึบ หุยฉันโผล่มาที่นี่นั่นเหรอ เอ้ยตอนที่เราเห็นตอนนั้นไงรองเท้าแมวไอ้เลยรอยเท้าแมวไอ้ถูกแล้ว ที่ว่าในห้องนั้นน่ะสีฟ้าๆเห็นเป็นรอยตีนน่ะทุกคน เชื่อแมว เฮ้ยแล้วพาเรามาที่นี่ทำไม เฮ้ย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  เฮ้ยตื่น เร็วๆนี้ วันที่26มีคนคอยให้คนวันที่26เดี๋ยวมาเจอกันนะครับคอยเลย ขอจบคลิปตรงนี้นะครับก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับบ๊ายบาย